นะครับเพราะว่ามันมีเวลาน้อยงานภายนอกจะทำไงเนี่ยมันจะใช้สไลด์แบบนี้ที่กำหนดทั้งงานที่จะทำเวลาที่จะทำแจกให้ผู้รับเหมางานระบบเพื่อรู้ว่า ผู้รับเหมาหลักจะทำอะไรจะสื่อสารให้ความเข้าใจสื่อสารให้ตรงกันนะครับเนี่ยอย่างตอนนี้เนี่ยมันก็บอกว่าพอดีนี่เป็นของบางเลนนะก็คือการทำ ground beam หรือพื้น hollow core เนี่ยมันกำหนดโซนเลยกำหนดวันที่ด้วย นะครับว่าจะทำอะไรตัวอาจจะเล็กไปหน่อยนะแต่ว่า สิ่งสำคัญก็คือกำหนดโซนด้วยนะครับแบ่งเป็นโซนเลยนะครับแล้วก็ กำหนดวันที่ที่จะทำเลยผู้รับเหมางานระบบก็ต้องไปลงงานของมันนะวางท่ออะไรต่างๆตามนี้อันนี้คือสิ่งที่สื่อสาร ไอ้แผนงานตัวนี้ มันไม่ทำเทรนเฉพาะMicrosoft Project หรือว่า bar chart เท่านั้นมันทำออกมาเป็นรูปเลยเพื่อให้สื่อสารง่ายเข้าใจเจ้า ฝ่ายขายหรือฝ่ายอะไรก็ดูง่ายเข้าใจต้องการเน้นให้สื่อสารทุกคนเข้าใจว่าจะทำอะไรแล้วทุกคนก็ทำตามนี้งานก็จะทำได้เร็ว เพราะทุกคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นพื้น hollow core จะตั้งเสาตั้งโซนไหนก่อน กำหนด sequence เอาไว้ชัดเจนเลยว่าโซน1โซน2ไล่ยังไงทำจากด้านหลังมาด้านหน้ามันจะเริ่มวางแผนตั้งแต่ถมดินนะถมดินก็ถมจากด้านหลังมาด้านหน้านะครับ ตอกเข็มก็ตอกจากด้านหลังมาด้านหน้าเพราะว่าพื้นที่ด้านหลังของโลตัสเนี่ยมันเป็นห้องเครื่องกับ cooling tower ซึ่งมี2ชั้นใช้เวลาก่อสร้างนานสุดมันก็ไปเร่งสายงานวิกฤตไหลออกมาก่อนเพราะสายงานวิกฤตที่พี่สงเขียนไว้คือมันต้องต่อๆกันไปถูกไหม sequence มันเปลี่ยนไม่ได้มันไม่มี float เลยมันก็จะไล่ตัวนี้คิดกันมาก่อนแล้วนะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องของ วางหลังคาก็วางจากข้างหลังมาข้างหน้า มันก็กำหนดโซนตามสีนี้เลยแล้วก็ตามวันเวลาตามนี้ เวลาอัปเดตรายงานการ weekly report มันก็เปลี่ยนจากไอ้สีพวกนี้ให้เป็นสีเขียวเหลืองแดงถ้าเขียวคือทัน เหลืองก็คือกำลังทำอาทิตย์นี้แดงคือทำอาทิตย์หน้าแล้วก็มี report ชุดว่าไอ้กลุ่มแดงเนี่ยคือ late เหลืองก็คือพวกต้องจับตามองอ่ะต้องลุ้นอ่ะถ้าเขียวนี่สบาย ทำตามแผนอะไรเงี้ยก็จะมีวิธีรายงานให้ง่ายๆ คือทำงานทีเดียวตั้งแต่วางแผนแล้วรายงานจะใช้แผนเดิมๆ เนี่ยแผนงานสถาปัตย์มันก็บอกเลยว่าปิดหลังคาเมื่อไหร่นะแบ่งเป็นโซนอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็น metal sheet เองนะก็ง่ายๆอ่ะ นะครับแล้วก็เทท็อปปิ้ง ก็แบ่งโซนเลยไล่ยังไงกำหนดวันเวลานะครับ งานเปลือกตึก facade จะทำเมื่อไหร่แบ่งเป็นโซนเลยเนี่ยนะครับอันนี้มันก็กำหนดเอาไว้อย่างนี้นะครับ ผนังภายในผนังก่ออิฐต่างๆก็จะถูกกำหนดวันกำหนดโซนกำหนดเวลาเอาไว้เลยนะครับ งานบริเวณภายนอกนะครับ อันนั้นในตึกภายนอกตึกมันก็จะกำหนดไว้เลยว่ามันจะเทถนนตรงไหนเมื่อไหร่งาน site drainage จะต้องทำเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็ไล่ไปเลยคือที่โลตัสเนี่ยมันอยากให้ ถนนภายนอกเนี่ยทำในหน้าแล้งแล้วก็ทำให้รอบตึกอย่างน้อยๆ1เลนถ้าถนนมี2เลนก็อยากทำอย่างน้อยๆ1เลนเพื่อว่า เมื่อมีปัญหาฝนตกหนักอะไรยังไงก็ส่งสินค้าได้ง่ายอะนึกออกนะมันมีความคิดอย่างนี้ แล้วก็พยายามทำอย่างนี้ ลานจอดรถนี่มันก็จะรีบเทในหน้าแล้งเพราะว่ามันค่าก่อสร้างถูกสุดถ้าไปทำหน้าฝนมันก็มีปัญหาเรื่องบดอัดอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะถูกวางแผนตัวนี้เพื่ออย่างชัดเจนแล้วก็ให้งานระบบเนี่ยไปวางท่อวาง underground งานใต้ดินทั้งหมดก่อนทุกคนก็จะรู้ว่าจะทำยังไงอันนี้แผนมันจะถูกกำหนดตั้งแต่ต้นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องแผนงานนะซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ ไม่ใช่ bar chart แล้วมันทำลงไปในผังหรือใน floor plan เพื่อสื่อสารและเข้าใจง่าย นะครับ อีกอันหนึ่งที่อยากจะมาให้ดูก็คือ ไม่รู้เล็กเกินไปอันนี้กลับหัววะเนี่ยกลับหัว กลับหัวนะ มันมีการทำแผนอีกช่วงหนึ่ง เป็นช่วงเก็บงานนะ นี่มันเล็กไปหน่อยนะเดี๋ยวผมทำไม่รู้อย่างนี้ได้ปะ เนี่ยมันก็เอา floor plan มากำหนดเลยแล้วก็กำหนด activity ในนี้เลยว่าจะทำอะไรบ้างอันนี้ก็เป็นงานภายนอกนะ เข้าใจว่านี่เป็นภายนอกมั้ง งานภายนอกมันก็แบ่ง area ไปเลยแล้วก็บอกเลยว่าเอ้ย เขาจะทำถนนจะปูตัวหนอนจะทำอะไรเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยกำหนดวันไว้เลยนะครับแล้วก็กำหนด หน้าที่ไว้เลยนะครับอยู่ในผังเลยอันนี้เป็นช่วงเก็บงานนะ มันก็จะง่ายกว่าบางโครงการที่เป็นตึกสูงก็ใช้ bar chart ใช่ไหมอันนี้โครงการมันไม่ใหญ่มากแล้วก็ เน้นเร็วแล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นการอัปเดตด้วยมันก็จะวางแผนสำหรับภายนอกและภายในแล้วก็เป็นรายงานด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ ที่โลตัสนะ เนี่ยอย่างภายในมันก็แบ่งเป็นโซนเลยแล้วก็กำหนดไว้เลยว่าในแต่ละมันกำหนด sequence ในการทำงานไว้เลยนะ เดี๋ยวเข้าไปนิดนึง ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะแต่ผม เล็กเกินไปอ่ะคือมันก็บอกไปเลยว่างานก่ออิฐเมื่อไหร่นะครับ first fix เมื่อไหร่ทำฝ้าเมื่อไหร่ second fix เมื่อไหร่พื้นผนังเมื่อไหร่มันกำหนดเอาไว้เลยตกลงกันไว้เลยว่าช่วงเวลาเนี้ย แล้วทุกคนก็พยายามเดินไปตามนี้ ในกรณีที่ มันไม่ได้ตามแผนเนื่องจากติดปัญหา108นะทั้งแก้แบบทั้งนู่นทำงานช้าไม่มีคนงานมันก็จะมีการ revise ตัวนี้อัปเดตอยู่ต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่โลตัสเขาทำเขาแบ่งภายในตึกเป็น7พื้นที่ภายนอกเป็น7พื้นที่เรียกหรูๆว่า7นอก7ในอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็เป็นสไตล์ของโลตัสซึ่งไซต์บางเลนก็แชร์มานะครับ มีอีกตัวหนึ่งที่อยากเอามาแชร์นะครับก็คือเรื่อง Daily Report นะครับ หลังจากที่เมื่อกี้มีการวางแผนแล้ว ตอนนี้ที่โลตัสก็มีปัญหาว่าเนื่องจาก ค่าก่อสร้างจำกัด นะครับ การใช้ผู้รับเหมาระดับลิทาหรือ CN เนี่ยก็ลดลงผู้รับเหมารายใหม่เข้ามาเริ่มไม่เก่งเหมือน CN ไม่หรือลิทาซึ่งมี ทรัพยากรเหลือเฟือ อีกประเด็นก็คือโครงการนี้มันเป็นโครงการที่เป็นโครงการเล็ก ผู้รับเหมาทำงานช้าลง เริ่มตั้งแต่ฉลองอะไรเนี่ยใช้ผู้รับเหมา อาจจะเป็น C บวกไม่ถึง B ด้วยซ้ำไปเล็กลง KP Con หรืออัครโอฬารอย่างอัครโอฬารเคยเป็นผู้รับเหมาระดับตลาด แล้วก็พัฒนาขึ้นมาทำแบบตัวเล็กหน่อยอะไรเงี้ยเราก็ทกรนะต้อมก็ทำโครงการนี้อยู่งานไม่ทัน นะครับที่ฉลอง KP Con ทำก็งานไม่ทัน งานไม่ทันก็คือจะทำยังไงให้ผู้บริหารรู้เรื่อง การรายงานในพื้นที่สำคัญเช่นงานภายนอกงานฝาสาผนังตึกงานในออฟฟิศ แล้วก็บอกว่าขอโทษไม่รู้คุณเห็นหรือเปล่านะ เห็นไหมข้างบนนี่บอกวางแผนเป็นรายวันเลย ตั้งแต่วันที่4เดือน7ถึงวันที่17เดือน7จะเทถนนภายนอกวันละ400คิวเอ้ยขอโทษ400ตารางเมตรแล้วงานจะเสร็จ 5,400 ตารางเมตรภายในวันที่17อันนี้วางแผนไว้เลย ตกลงกับผู้รับเหมา PPS ทุกคนตกลงกันไว้เน้นงานนี้ให้เสร็จภายในวันที่17เฉลี่ยแล้ววันละ400ตารางเมตรนะครับ ต้องใช้คนเท่าไหร่ใช้คนวันละ35คนนะครับ จริงๆทำได้เท่าไหร่ก็ PPS ก็มากำหนดเลยวันแรกทำได้100เองวันที่2ได้480แล้วก็ไล่มา สุดท้ายก็ยังไม่เสร็จอีกเลท นี่มันเฝ้ากันเป็นวันเลยนะเดี๋ยวนี้รายงานที่ส่งให้กับเจ้าของ ที่โลตัสเนี่ยงานสำคัญงานที่เป็น critical path ที่ต้องใช้มันเฝ้ากันทุกวันแล้วมีการรายงานอย่างเงี้ย แต่ก่อนฉลองรายงานทุกวันเพราะเขาห่วงมากผมบอกว่า ไปบางเลนใช้คนน้อยลงผมรายงานทุกวันไม่ไหวหรอกเพราะว่าคนมันต้องไปจี้งานด้วยต้องไปประสานงานด้วยก็เลยตกลงกันบนว่าอาทิตย์ละ2วันคืออังคารกับพฤหัส นะครับ เพราะก่อนวันหยุดเขาก็จะเห็นว่ามันติดปัญหาอะไรนะครับทันไม่ทันวันอังคารเปิดมาวันจันทร์ส่วนใหญ่ก็ประชุมก็วันอังคารก็รายงานเนี่ยตอนนี้ ต้องรายงานทั้งความก้าวหน้าแล้วก็คนที่มาทำงานให้เขานะครับแบ่งเป็น area เขาก็ โอเคนะที่จะดูเฉพาะ area ที่มันมีปัญหาไอ้ที่ได้ตามแผนก็ไปดูอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างนั้นนะอันนี้คือสิ่งที่ลูกค้า เขาอยากได้แล้วเราก็เสนอเองว่าก็คืออยู่ มันต้อง win-win นะจะให้เราทำทุกวันก็ไม่ไหวมีคนอยู่ไม่กี่คนเนี่ยมีคนอยู่4คนนะครับ ดูแค่2ครั้งแล้วก็โทรคุยบ้างอะไรอย่างเงี้ย นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่แก้ปัญหา นะครับ